เส้นวาสนาดิ้นรนต่อสู้ด้วยตนเอง เส้นวาสนามีลักษณะขาดและเส้นสั้นนะคะ กว่าจะได้อะไรมาค่อนข้างจะยากลำบาก ต้องใช้ความอดทนและความสามารถของตนเอง ลายมือนี้บอกให้รู้ว่าต้องขยันและต้องอดทน เพราะขาดคนอุปถัมภ์ค้ำชู ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะประสบผลสำเร็จได้ก็ด้วยตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นลายมือที่ภาคภูมิใจ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสร้างจากตัวเอง น้อยครั้งที่จะมีคนช่วยเหลือหรือหยิบยื่นโอกาสและสิ่งของมาให้ ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านเจ้าของลายมือนี้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจดูลายมือ ถ่ายภาพลายมือซ้ายหรือขวาให้ชัดเจน จะดูให้ตามลำดับคิวนะคะ โดยจะทำลงเป็นคลิปให้ดู ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ